ผลมวยล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เอ็มมานูเอล โรดริเกซ อดีตแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ IBF ชาวเปอร์โตริกัน ชกจังหวะ 2 ได้เข้าเป้ามากกว่า แม้ว่าเรมาร์กาบันโย นักชกฟิลิปปินส์จะไล่ชกจนสุดแขนอยู่ทุกยก แต่ไม่เข้าเป้าเสียเป็นส่วนใหญ่ แต่สุดท้ายครบยกกาบันโย ชนะคะแนนไปได้ 116 ต่อ 112 115 ต่อ 113 และ 110 ต่อ 116 คว้าแชมป์เฉพาะกาลรุ่นแบนตัมเวทของ WBC ที่ว่างไปครองแบบค้านสายตานั่นเอง ส่วนคู่ใหญ่ ซาอูล คาเนโล อัลวาเรซ เอาชนะคะแนน คัลลัม สมิธนักชกผู้ดีไปได้ โดยที่คัลลัม สมิธนั้นไม่พกใจมาสู้ โดยที่ซาอูล อัลวาเรซนั้นแทบจะถอยตลอดเวลา หมัดของเขานั้นก็ไม่ค่อยจะเข้าเป้าสักเท่าไหร่ เอาแต่ปิดป้องอยู่ท่าเดียว โดยครบ 12 ยก กรรมการออกคะแนนให้ผู้ท้าชิงชนะ 119 ต่อ 109 2 เสียง และ 117 ต่อ 111 คาเนโลกระชากเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ WBA Super World และเดอะริงไปจากเอวของสมิธพร้อมทั้งคว้าแชมป์โลก WBC ที่ว่างรุ่นเดียวกันอีกเส้นไปครองนั่นเอง